今なんじゃない。メラメラとたぎるこんな僕にも潜む正義がどうしようもない衝動に駆られて、ほら気づけば手を握っている。痛い絶対そんなに荷物を背負い込んでどこへ行くの。ねえねえ待って、僕にちょっと預けてみては。
ก็เปิดมาฉากแรกเป็นฉากที่มินิบอกกับจิซุรุว่าคาซึยะนั้นชอบจิซุรุนะมินิพูดขึ้นมาว่าอาจารย์ชอบคุณมิซึฮาระค่ะจิซุรุก็ตกใจเอ๊ะยังพอดีจิซุรุก็ยังพูดอยู่ว่าเออก็นะคือเขาคงชอบในฐานะคนคนหนึ่งอย่างในก็ฐานะนักแสดงอ่ะอย่างนั้นมินิก็ตอบกลับไปว่าเออไม่ใช่ค่ะอาจารย์เขาชอบคุณมิซึฮาระในฐานะอีดอผู้หญิงคนหนึ่งค่ะว่าพึงพอใจระดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองเธอกับสองศูนย์สี่สองจิซุรุก็ตกใจแล้วก็เอาอืมนะอืมจิซุรุก็ตอบกลับไปว่าไม่มีทางอีดอกมินิก็ตกใจเอ๊ะจิซุรุก็ยังพูดว่าฉันเคยถามแล้วว่าชอบฉันหรือเปล่าเพราะถ้าชอบทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปเลยอ่ะจากนั้นก็เป็นภาพ flashback ในตอนที่สองนะที่ที่จิซุรุเคยถามคาซึยะในร้านกาแฟว่าชอบเขาหรือเปล่าเขาพูดออกมาชัดเจนว่าไม่ได้ชอบไม่ได้ชอบสักหน่อยจากนั้นมินิก็ตกใจอืมนะแล้วก็พูดขึ้นมาว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปจากตอนนั้นแล้วค่ะแถมเขาจะกล้าบอกกับคุณมิซึฮาระตรงๆได้อย่างไงคะจิซุรุก็ยังพูดกลับไปว่าก็ก็ถึงงั้นก็เถอะความสัมพันธ์ของเราก็แค่การตกลงร่วมกันตอนนี้ก็แค่ยื้อเวลาเท่านั้นเองที่สำคัญไม่มีใครบ้ามาจ้างกับแฟนเช่าหรอกนะมินิก็ตกใจแล้วก็อืมนะมินิก็ยังพูดว่าคุณมิซึฮาระคิดแบบนั้นจริงๆเลยคะจิซุรุก็ตกใจเอ๊ะอะไรของมึงอีกเนี่ยมินิก็เถียงกลับไปว่าไม่รู้สึกข้องใจหรือสงสัยอะไรเลยจริงๆเลยคะคิดว่าจ่ายเงินไปเดทไปปี้ไปเย็ดกันแล้วจบที่น้ำแตกแล้วแยกทางกันหรือไงคิดว่าทุกคนจะยอมรับแบบนั้นได้จริงๆเลยคะจิซุรุก็ตกใจในสิ่งที่มินิพูดนะมินิก็ยังพูดว่าคิดว่าจะไม่มีสักคนเลยที่คิดอยากเป็นแฟนจริงๆอ่ะมนุษย์มันไม่ง่ายแบบนั้นหรอกค่ะถ้าได้เดทกับสาวสวยแบบคุณมิซึฮาระแม้แค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ตามจิซุรุก็เขินหน้าแดงนะใครๆก็ต้องคิดว่าถ้าได้คนนี้เป็นแฟนจริงๆก็คงจะดีนั่นแหละค่ะมนุษย์มันไม่ใช่เรื่องบ้าบออะไรเลยในบรรดาลูกค้าของคุณมิซึฮาระอาจจะมีคนที่จะทำให้คุณมิซึฮาระมีความสุขไปตลอดชีวิตก็ได้มินิก็อัพอืมนะหลังจากพูดเสร็จนะก็เป็นภาพ flashback ถึงที่จิซุรุพูดกับมามิจังว่าเคยคิดบ้างไหมคะว่าผู้ชายคนนี้อาจทำให้เรามีความสุขไปตลอดชีวิตได้อะจิซุรุก็ตกใจนะที่คำพูดมันเหมือนกันนะแล้วก็ อืมนะแล้วก็จิซุก็พูดขึ้นมาว่าพูดอะไรของเธอเพราะงั้นถึงได้มีสัญญาการใช้งานไงลูกค้าก็ได้อ่านเหมือนกันมินิก็ตกใจนะจิซุก็ยังพูดว่าแถมมาพูดต่อเจ้าตัวไม่อยู่แบบนี้ไร้สาระนะฉันฟังมาจากปากเจ้าตัวไม่ได้ผลหรอกเรามาทำเรื่องที่ต้องทำกันเถอะจะถ่ายรูปใช่ไหมเวลาเป็นเงินเป็นทองไม่ใช่หรือมินิก็อืมนะจิซุก็เอาอืมนะมินิก็เอาอืมนะจะเอาอืมกันทำไมวะเนี่ยจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ตอนคืนนะงั้นตามนี้ถ้าเอาอะไรอีกก็บอกนะมินิก็พูดกันว่าเดี๋ยวจะตั้งแผนคู่กับของตอบแทนแล้วก็อัพรูปไว้ค่ะจิซุก็ตอบกลับว่าขอบใจช่วยได้มากเลยมินิก็ยังพูดว่าอาจารย์ต้องพูดว่าไม่ได้คิดแบบนั้นแน่นอนอยู่แล้วค่ะซึ่งเขาจะชื่นชมคุณมิเซระในฐานะนักแสดงแล้วก็บอกว่าทำเพื่อคุณยายแต่มันไม่ใช่แค่นั้นหรอกค่ะคนเราไม่ทำขนาดนั้นให้กับเรื่องแค่นั้นหรอกความรักที่เลือกมาจากการเช่ามันต้องมีแน่นอนจิซุก็เอาอืมนะแล้วพูดขึ้นมาว่าพูดแบบนั้นแล้วจากนั้นก็มีเสียงกลองนะแช่จิซุก็ตกใจเอ๊ะอย่างวะมินิถ่ายรูปจิซุแล้วก็พูดกันว่าขอสีหน้าของสาวบริสุทธิ์และซิงเก็บไว้หน่อยนะคะจิซุก็ตื้นตันใจนะจากนั้นมินิก็วิ่งไปแล้วเข้าห้องของตัวเองแล้วก็พูดว่าละเมอสิจิซุก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวให้ตายสิไอเด็กเปรตจากนั้นคาเซ่ก็กลับมาพอดีนะคาเซ่ก็พูดกันว่าฮึอ่ะมิซึฮาระจากนั้นจิซุก็ตกใจเขินหน้าแดงนะอึคาเซ่ก็พูดกันว่าฉันไปขอไอ้คุณชิมิสุช่วยลงพวกเราในหน้าแนะนำมาเหมือนว่าเขาจะไม่ช่วยง่ายๆจริงๆด้วยเลยไปแจกไปปิวต่อจิซุก็เอาอืมนะจากนั้นจิซุก็เขินหน้าแดงแล้วก็กลับเข้าประตูห้องไปนะงั้นเลยคาเซ่ก็ตกใจเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ จิซุก็ยืนอยู่ตรงหน้าประตูห้องนะแล้วก็ควักแหวนแต่งงานออกมานะแล้วก็มองไปสักพักหนึ่งนะแล้วก็แฟลชไปถึงตอนที่คุยกับมินิหน้าระเบียงนะความรักที่เริ่มจากการเช่ามันต้องมีแน่นอนจิซุก็นั่งลงนะแล้วก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้อให้ตายสิแต่นั้นภาพก็ตัดมาที่ฉากที่คาเซ่ก็โวยวายนะอะไรอะไรอะไรทำไมเกมทำไมไอ้พี่เดินได้อะ
純金製の欠乏感を左の耳にぶら下げて、方向性の優越感をまとったら、抗菌性の停滞感を両手の爪に散りばめて、どうせ何も起きることのないこの夜夜夜夜。